คูณ8เนอะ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 300นะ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  ตึง ได้มา710 บาทยอดปิดสวยมาก สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกับโปเต้ในสล็อตที่เดินช้าอีกแล้วนะทุกคน วันนี้นะคะมากับเกมนี้เลยยอดฮิตติดชาร์ตตอนนี้นะ เกมหมูนำโชคนะทุกคนหรือ Lucky Piggy นะ เราไปกันเลยดีกว่านะ ตอนนี้ช่วงนี้ติดเกมนี้นะทุกคน มันแบบมันน่ารักอะ่ะ แล้วมัน ช่วงนี้มันจ่ายดีนะทุกคนเกมเนี้ย ส่วนตัวคิดว่าจ่ายดีนะคะวันนี้นะคะ ทุนแบบเบาๆทุกคนเราไม่ได้ทุนเบาแบบนี้มานานมากแล้วนะคะ ทุน300นะคะเดี๋ยวเราจะลองเล่น bet 3 บาทนะ ทุน300 bet 3 บาทนะทุกคน จัดไปนะคะ เอ้ย เอ้ย เอ้ย6 บาทนะคะไป ทุน300ไป3 บาทนะทุกคน ว้ายคิวเข้ามา ดีไหมคุณได้คูณ2เข้านะครับ ระฆังดีเพราะคนดังคูณ3ค่ะ เลมอนเลมอนคูณ4มา ว้าย scatter เข้า นะคะ มากันเลยจ้า ว้ายคูณ5อู้หูอู้อู้ อู้อู้ ไปจ้า88 บาทนะ จัดไป ว้ายวายเป็ดไป scatter นะทุกคน จัดไปซีโว้คูณ2เข้ามา scatter นะคะ scatter คูณ3มา18นะ ถ้าเรา bet เยอะกว่านี้น่าจะได้เยอะนะทุกคน แต่มันอาจจะจ่ายเพราะ bet เราน้อยนะ คูณ4ค่ะ30เอ้ย ให้ลุ้นอยู่ได้ จะเข้าก็เข้าเฮอ ว้ายภาษาอังกฤษเต็มเลยทุกคนคูณ5นะ เล่นกันเบาๆนะคะ ไม่ต้องเครียดมากนะคะ bet 3 บาทนะทุกคน ทุน300ตอนนี้กำไรไปแล้วนะคะ100 กว่าบาทนะทุกคน โอ้ย scatter ไม่ไปไหนเลย180 48 บาท148 บาทนะคะ โอ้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 อย่าเล่นตัว อย่าเล่นตัวไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลย มา87 บาทนะคะ87 บาท เบ็ดน้อยหอยสังนะเบี้ยน้อยหอยสังนะทุกคน เล่นกันแบบเบี้ยน้อยๆนะคะ มาแบงค์เท่านั้นที่น็อก everything ระฆังไหมคูณ3ค่ะ จัดไป ตอนนี้นะทุน1เท่าแล้วนะทุกคนทุนคูณ2แล้วนะเอ้ยกำไรดิโอ้ ดึกๆแบบนี้ก็เบลอเลยนะทุกคนตอนนี้เล่นกันที่5 ทุ่มกว่านะ5 ทุ่ม ว้าวว้าวว้าว น้องไหลดีนะทุกคน เอมาเอคูณเข้าไหมนะได้คูณ2มานะทุกคน จัดไปเลมอนคูณ3ระฆังดีคูณ4ว้ายเพชรเพชรเพชรว้ายเพชรคูณ5คนลุก <laughs> นะจ่ายมา62 บาทนะ เบ็ดน้อยจริงแต่จ่ายดีนะทุกคน นะถือว่าเรื่อยๆนะคะ ถือว่ายังได้นะสำหรับคนเบ็ดน้อยนะไม่ใช่มันไม่จ่ายเลยนะทุกคน แต่ scatter <laughs> ไม่เข้าเลยแบบว้าย ไป น้องหมู8หมุนนะคะ8หมุน ตื่น ตื่นตื่นเชอรี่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  ไปไปคูณ2เฮ้ยเฮ้ย นะ free spin เราจะได้เท่าไหร่นะคะมาลุ้นกันนะทุกคน นะกับ bet 3 บาทนะคะ คูณ3ไป ไปดีไปดีนะไปดี ตื้อ ตื้อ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  เฮ้ยไม่จ่ายกันเลยดิคูณ4ไป free spin free spin 84 บาทนะคะ84 บาท นะเราจะได้ถึง 2,000 ไหมทุกคน เราจะได้ถึง 2,000 บอนี่ ถึง 2,000 บอนี่ไปเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปที่ bet ละ8 บาทแล้วกันทุกคนตอนนี้เราได้มา800แล้วนะ800 bet 8 บาทนะคะจัดไปเดี๋ยวเรา เอา auto นะทุกคน auto จัดไป10 ครั้งเด้อแม่ น้องหมูน้องหมูน้องหมูวะอะ วะอะอ้าว scatter เข้าแล้ว โอ้ทำไมกล้องมันช้าๆไม่ใช่เนาะทุกคน ดู เอ๊ะเหมือนกล้องจะไปช้ากว่าตัวเรา มามามาว้าวว้าววาย มาเลมอนเลมอน เชอรี่ เชอรี่ลูกไม่สอนเอา ไปเรื่อยนะ182นะทุกคน <laughs> เชอรี่คือลูกใครก็ไม่รู้เลยนะทุกคน ไปนะเหลือ1หมุนนะคะเหลือ1หมุนนะคะ เฮ้ยไม่มีอะไรเข้าเลยนะ free spin เราได้ทั้งหมด209 บาทนะ มันไม่เครียดเลยอะทุกคน <laughs> พอทุนน้อยมันไม่เครียดแต่มันลุ้นนะเพราะแบบทุนเราน้อยอะเราก็จะมีโอกาสเล่นแป๊บเดียวใช่ไหมทุกคนถ้าเกิดมันไม่แตกอะเนาะทุกคน นะแต่ตอนนี้ถือว่าได้นะคะ จึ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  scatter เข้าหรือเปล่า แบงค์เข้านะว้าย200กว่าบาทแล้ว เข้ามาเถอะนะ <laughs> เหนื่อยขึ้นทุกวันทุกวัน236 บาทนะคะเริ่มมาแล้วทุกคน เริ่มบวกเยอะขึ้นนะคะ เคมาครับภาษาอังกฤษ มาเหรียญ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  นะ ว้าย scatter เข้าอีกแล้วทุกคน หมูแจกอีกแล้วหมูแจก free spin 8 ครั้งนะคะ เพชรเพชรนะได้เพชรอีกแล้วคูณ2ครับ ตื้อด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 ื้อ ตื้อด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 ื้อ ตื้อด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 ื้อเพชรเพชรเพชรกับเลมอนว้าย เงินคูณ4 วู้วู้วู้216 บาทนะคะ ทุกคนตอนนี้ว้ายเมื่อกี้พูดว่า 2,000 จะได้ไหมนะได้จริงนะทุกคน 1,500 แล้วนะอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง นะ ถ้า 2,000 นี่คือได้เลยทุกคนถือว่าได้เป้านะคะ ทุน300นะบวก 2,000 จัดไปดีนะคะภาษาอังกฤษเข้าเลยเต็มๆว้าย free spin อีกแล้วเหรอ ว้ายได้จริงว้าย ว้าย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 116 บาทนะคะไป free spin อีก8 ครั้งจ้าพ่อแม่พี่น้อง ดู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 เฮ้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  เฮ้เฮ้ ไปนะทุกคน ใครอยากให้เรานะคะ ทุนมากทุนน้อยนะคะ request มาได้นะทุกคน รู้สึกเหมือนกล้องมันมาช้ากว่าปากว่ะ ใช่ปะ เหมือนกล้องมันช้ากว่านะทุกคน จริงด้วย32 บาท ให้มาได้ ไหม free spin อีก โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดดูเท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 โอเคมาแล้วตอนนี้ นะจัดไปจัดไปมากันต่อทุกคนโหวายรอเลยเพชรไปคูณ2ครับโร บร80 บาท หมุนมาดีอุ้ยเพลงมันตื่นเต้นดิ <laughs> รู้สึกว่าเพลงมันเร้าใจอ่ะ เย้เคบวกเพชรไปได้คูณมาเงินมาคูณ4ครับ คูณ4ครับผม120 บาทครับ เราไปกันต่อนะเราไปกันต่อ204 บาทนะคะทุกคนตอนนี้ 1,900 แล้วทุกคนว้าย 1,800 นะ 1,800 <coughs> นะฮะ ว้าว เอ้ยคูณ2คิว9 บาทเอไปคูณ3เอ้ยจ่ายเยอะๆหน่อยคูณ4ว้าย โอเคจ่ายเยอะๆหน่อยคูณ4ไปเลยนะคะ 2,000 แล้วทุกคน เราได้ยอดแล้วนะทุกคน เราได้เป้าแล้วนะคะทุน300นะบวกไป 2,000 นะทุกคน คูณ6ครับ scatter เข้าอีกไหมอ่ะสักหนึ่งปะ ให้ครั้งสุดท้ายปะทุกคน คูณ7นะ scatter scatter เนอะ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 คูณ8เนอะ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 300นะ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  ตึง ได้มา710 บาทยอดปิดสวยมากทุกคนตอนนี้ได้ 2,500 แล้วนะคะทุกคน นะจ๊ะใครชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกับแอดโปเต้ในสล็อตที่เดินช้าด้วยนะทุกคนวันนี้นะคะเราได้เป้าแล้วทุกคน นะขอบคุณนะคะรอบหน้านะคะเดี๋ยวเราจะลองมาทุนนะทุนน้อยนะคะเดี๋ยวเราต้องลองดูนะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะดูใต้คอมเมนต์ด้วยนะทุกคน